สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนและอนาคตเศรษฐีคริปโตเคอเรนซีทุกคนทุกท่านเลยนะครับ กับบรรยากาศบนตลาดการลงทุนของเราที่เรียกว่าเขียวขจีจนแบบเป็นสังขยาเลยนะครับ หมวกผมเนี่ยเขียวไม่พอนะเพื่อนๆ หลังจากที่เราเห็นแล้วนะครับ วิกฤตรัสเซียยูเครนมันไม่ได้มีการเบาลงมาเลยอะนะฮะนักวิเคราะห์นักวิชาการต่างมองว่าอาจจะเป็นตลาด bear market แทบจะต้องเผาตำราทิ้งเลยเพื่อนๆ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเราเห็นได้ชัดนะครับว่าตลาดคริปโตของเรามันตกผลึกมันเห็นคุณค่าของความเป็นทองแท้แล้วนะครับ ก็ยังไงดูกันต่อไปนะเพื่อนๆ เป็นอะไรที่ถือว่าเซอร์ไพรส์นะครับ เพื่อนสมาชิกทักเข้ามาบอกว่าทุกครั้งที่พี่บอลใส่หมวกแดงวันรุ่งขึ้นมันเขียวขจีทันที แล้วมันเป็นอย่างนี้มา 3-4 ครั้งแล้วนะเพื่อนๆ ก็แปลกดีเหมือนกันนะครับ เอาเรามาดูข่าวแรกกันในเรื่องของ eBay ดูเหมือนว่า eBay เขาเตรียมที่จะเปิดประตูอ้าแขนรับคริปโตเคอเรนซีในการชำระซื้อสินค้าและประมูลสินค้าบนแพลตฟอร์มของเขาเพื่อนๆ โดยล่าสุด CEO ของ eBay นะครับ คุณเจมี่ไอโอนี่เนี่ยเขาออกมาให้สัมภาษณ์บอกว่าแพลตฟอร์ม eBay กำลังทำการประเมินถึงขั้นตอนการรับชำระสินค้าเป็นสกุลดิจิตอล ตอนนี้ eBay เขารับทั้ง Google Pay Apple Pay และระบบ Payment หลายช่องทาง ขณะนี้ eBay เองนะครับ บริหารปริมาณการซื้อขายบนแพลตฟอร์มของเขาอยู่ที่ 85,000 ล้านเหรียญสหรัฐ และมีผู้ใช้ 187 ล้านคนทั่วโลก ซึ่งชุมชนคริปโตมองว่าถ้าเกิด eBay เปิดรับคริปโตเคอเรนซีเนี่ย มันจะส่งผลให้การแพร่หลายของ crypto payment เป็นอะไรที่ทวีคูณขึ้นมาทันทีเพื่อนๆ ทั้งนี้นะครับ ตั้งแต่ผมเข้ามาในวงการคริปโตเนี่ย เรียกว่าทุกปีมันจะมีข่าวว่า eBay เตรียมที่จะรับคริปโต eBay จะรับ Bitcoin eBay จะรับเหรียญ Stablecoin มันก็ต้องลุ้นกันต่อไปนะครับ แต่ครั้งนี้เหมือนกับเขาส่งสัญญาณว่าวันที่ 10 มีนาคมที่จะถึงนี้ อาจจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการถึงการเพิ่มช่องทางการชำระเงินนะครับ ดูกันต่อไปน่าลุ้นเพื่อนๆ นักวิชาการหลายคนมองนะครับว่าถ้า eBay เป็นแม่แบบในการทำอย่างนี้เนี่ย มันจะทุกแพลตฟอร์มจะต้องเรียกว่าทำตามนะครับ ไม่งั้นอยู่ไม่ได้ ต่อไปมาดูในเรื่องของยอดบริจาคคริปโตเคอเรนซีที่พี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนของเรานะครับ บริจาคให้กับ พี่น้องในยูเครนนะครับ ล่าสุดตอนนี้ 37 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เมื่อวานผมอ่านไปรู้สึกประมาณ 20 ล้านดอลลาร์นะครับ แต่สิ่งที่ทำให้สาวกคริปโตโดยเฉพาะสาวก Vechain แล้วก็สาวๆ สายเลือดบล็อกเชนกรีดการ์ดเนี่ยเพื่อนๆ CEO ของ Vechain นะครับ คุณซันนี่ลูเขาเข้าไปทวีตเขาบอกเข้าไปเปิดไป set up Wet Wallet นะ เดี๋ยวเขาจะโอนไปช่วยเบาๆที่ 8 ล้านดอลลาร์สหรัฐเพื่อนๆ หรือประมาณ 261 ล้านบาทนะครับ โดยพี่ซันนี่ลูเนี่ยเขา บอกว่าไม่มีอะไรสำคัญเท่าชีวิตมนุษย์เขาพูดสั้นๆอย่างนี้เลยนะครับซึ่งเป็นอะไรที่ชุมชนคริปโตของเราไม่สนนะเพื่อนๆชุมชนคริปโตไม่ได้สนในเรื่องของนโยบายรัฐบาลนี้เป็นยังไงเหตุผลที่จะไปสงครามเพราะอะไรชุมชนคริปโตสนอย่างเดียวว่าเหนือสิ่งอื่นใดนะครับชีวิตของเพื่อนมนุษย์สำคัญที่สุดโมทนาสาธุกับเสี่ยซันนี่กันด้วยนะครับหลายคนอาจจะมองว่าเอ๊ะแกเอาเงินมาจากไหนเนี่ยบริจาคที 7-8 ล้านดอลลาร์นะฮะแต่พวกเราเนี่ยถือเอาถือเอาก็ยังไม่มูลสักทีนะเพื่อนๆดูกันต่อไปนะครับนอกจากนี้ยังมีโปรเจกต์ที่ดูเหมือนกับมาสมทบทุนอีกนะครับไม่ว่าจะเป็น Solana Ethereum แน่นอนนะครับคุณ Vitalik Near Protocol Harmony Polygon และอื่นๆอีกมากมายเพื่อนๆเข้ามาบริจาคเพื่อที่จะสมทบทุนในเรื่องของอาหารยาเสื้อผ้าซ่อมบำรุงอาวุธยุทโธปกรณ์นะครับเพื่อเข้าไป ต่อสู้กับทหารรัสเซียนะครับเพื่อปกป้องเอกราชของเขา ก็ถือว่าเป็นอะไรที่โอ้โหซึ้งในน้ำใจนะเพื่อนๆทั่วโลกเลยนะครับบริจาคกันเข้ามา ล่าสุดเพื่อนๆเมื่อวานนี้มันมีการแถลงของท่านประธานาธิบดีของยูเครนนะประธานาธิบดีเซเลนสกี้เนี่ยท่านออกมาบอกว่าทหารรัสเซียวางปืนเถอะอย่าต่อสู้เลยวางอาวุธนะ นึกถึงชีวิตตัวเองนะครับแล้วก็กลับบ้านไปอย่ามาต่อสู้เลย จนกระทั่งวันนี้นะมันมีข่าวออกมาบอกว่าเขามีการ เรียกว่าจะมอบรางวัลให้ทหารรัสเซียที่ยอมยกธงขาวเพื่อนๆเรียกว่าใครที่ยอมยกธงขาวแบบไม่สู้แล้วนะครับ เขาจะให้รางวัล มูลค่า 45,000 ดอลลาร์สหรัฐนะครับหรืออยู่ที่ประมาณ 5 ล้านรูเบิลนะครับ เขาให้เลือกว่าจะเอาเป็นบิตคอยน์หรือจะเอาเป็น fiat นะฮะซึ่ง แน่นอนนะฮะผมว่าทหารรัสเซียเนี่ยผมว่าเลือกบิตคอยน์เพื่อนๆนะฮะเพราะว่าเนี่ยเงินรูเบิลนะตกมา 30% ตอนแรกผมอ่านข่าวนี้ผมไม่เชื่อนะเพื่อนสมาชิกคอมเมนต์มาบอกพี่บอล Bitcoin Market Cap ตอนนี้สูงกว่าเงินสกุลรัสเซียแล้วนะครับพอเข้าไปดูโอ้โหตกใจเลยเพื่อนๆไม่รู้ว่าเนี่ยผมอ่านข่าวเสร็จมันจะตกไปกี่เปอร์เซ็นต์นะครับเป็นอะไรที่ ต้องบอกว่าน่าเห็นใจ ในเรื่องของ พี่น้องในประเทศรัสเซียเพื่อนๆนะน่าเห็นใจจริงๆนะครับเพราะว่า เนี่ยมีข่าวในเรื่องของการคว่ำบาตรมา ทุกชั่วโมงเลยเพื่อนๆนี่นะฮะรัฐบาลสหรัฐก็มีการใส่คริปโตเคอเรนซีลงไปในมาตรการการคว่ำบาตร ห้ามให้ Exchange ของสหรัฐอเมริกาเนี่ยอนุมัติธุรกรรมทางการเงินที่ลิงก์กับธนาคารในประเทศรัสเซีย ซึ่ง ผมมองว่า คือข่าวนี้มันดูแบบ รุนแรงนิดนึงนะแบบอนุมัติแบบมาอนุมัติให้แบบคว่ำบาตรคริปโตกับ พี่น้องสายเลือดบล็อกเชนในรัสเซีย ซึ่ง ในเชิงปฏิบัติมันเป็นไปไม่ได้นะเพื่อนๆ เป็นไปไม่ได้นะครับ อย่างที่ผมเรียนเมื่อวานนะครับ Hardware Wallet Decentralized Exchange Swap ต่างๆ เปิด 7 วัน 24 ชั่วโมง ให้กับคนทุกสีผิว ทุกศาสนา ทุก เพศทุกวัยไม่มีจำกัดนะฮะ เพราะว่าคริปโตเคอเรนซีเราคว่ำบาตรไม่ได้อะเพื่อนๆนะครับ ก็คนรัสเซียเนี่ยตอนนี้เนี่ยผมเข้าไปดูเขาสัมภาษณ์ทหารนะที่ ทั้งเป็น ที่โดนจับแล้วก็ทั้งที่แบบว่าทำคลิปวิดีโอออกมาแบบพูดถึงความรู้สึกตัวเองเนี่ย เห็นได้ชัดว่าทหารรัสเซียเขารู้สึกผิดนะเพื่อนๆเขาไม่ได้รู้สึกว่าโอ้ยเราจะไปยึด ครองบ้านเมืองคนอื่นแล้วนะไม่ได้รู้สึกอย่างนั้น ในขณะเดียวกันทหารยูเครนเนี่ย มันคนละอารมณ์อะนะฮะอารมณ์ที่แบบเรากำลังปกป้องบ้านของเราอ่ะบ้านพ่อบ้านแม่บ้านปู่ย่าตายายของเราเนี่ย มันอารมณ์ที่จะต่อสู้กับอารมณ์ที่จะไปยึดเนี่ยแล้วผมว่าทหารรัสเซียเด็กรุ่นใหม่เนี่ย20กว่า30เนี่ยผมว่าเขามีจิตใต้สำนึกดีพอเพื่อนๆว่า สิ่งที่เราทำมันคงไม่ถูกนะฮะ หลายคนก็ยังมองว่าท่านประธานาธิบดีปูตินเนี่ยเขาไม่โง่หรอกเขามีแผนเขามองทะลุนะครับ แต่สิ่งที่เห็นได้ชัดที่ผมตามข่าวทั้งวันนะเพื่อนๆ อันนี้เราไม่ต้องพูดถึงเรื่องการเมืองเลยนะฮะเพราะว่าส่วนตัวผมไม่เคยเห็นด้วยกับรัฐบาลนโยบายรัฐบาลไหนเลยนะในชีวิตผมเนี่ยยกเว้นอาจจะมีท่านนายิบบุกิลี่ของเอลซัลวาดอร์วันนี้นะครับผมยังชอบแกอยู่แต่อีก2ปีข้างหน้าเราก็ไม่รู้แกอาจจะถอดหน้ากากก็ได้นะเพื่อนๆใครไปรู้ทั้งนี้เนี่ยนะถ้าไม่พูดถึงเรื่องการเมืองเนี่ยเห็นได้ชัดเลยว่า ชุมชนโลกนะเพื่อนๆชุมชนโลกเนี่ยบริจาคให้กับคนยูเครนให้ลูกเล็กเด็กแดงในเรื่องของอาหาร หยวกยานะครับแล้วยังมีการ อาสาไปรบให้กับยูเครนด้วยเพื่อนๆจากทั่วโลกนะครับทั้งทหารและพลเรือนเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวอาสาเองเนี่ยจะไปรบให้ประเทศยูเครนรวมถึงการบอยคอตสินค้าต่างๆจากทั่วโลกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรัส วอดก้านะวอดก้าของรัสเซียเนี่ยเป็นอะไรที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากๆนะครับตามบาร์ตามอะไรต่างๆเขาเหมือนกับเอาลงจากชั้นเลยนะเพื่อนๆมันก็เป็นอะไรที่ อดคิดไม่ได้อะว่าเขาโดน pressure อย่างนี้เนี่ยนะคือเข้าใจว่าแกเป็น ex-KGB อะไรต่างๆนานาเนี่ยเขาได้มองจุดนี้ไว้หรือเปล่าและสิ่งที่เขาทำอยู่เนี่ย ประชาชนในประเทศที่ทำงานงกงกงกและเสียภาษีให้เงินเดือนกับผู้นำเนี่ยนั่นคือสิ่งที่ประชาชนต้องการหรือเปล่าเพราะว่าเข้าไปดูแล้วเนี่ยเหมือนกับเขาไม่ต้องการและนี่นะเพื่อนๆแม้กระทั่ง Google Pay Apple Pay ก็ยังแบนอีกอะนะครับเล่นอะไรไม่เล่นมาเล่นกับแอปพลิเคชันบนมือถือเนี่ยคือถ้าผมเป็นทหารของประเทศที่ผู้นำส่งผมไปแบบ ไปยึดครองประเทศอื่นเนี่ย นะมันถ้าผมรู้สึกว่าเอ้ยมันผิดจุดยืนมันไม่ใช่มันความชอบธรรมมันไม่ได้อะผมอาจจะเอาบิตคอยน์ก็ได้ 45,000 ดอลลาร์สหรัฐนะเพื่อนๆนะเป็นบิตคอยน์ก็ น่าเห็นใจนะครับน่าเห็นใจทั้งฝั่งคนในรัสเซียแล้วก็ยูเครนแล้วก็หวังว่าอย่างที่เพื่อนๆหลายคนคอมเมนต์เข้ามานะหวังว่าทุกอย่างมัน จบสิ้นในเร็ววันแล้วก็ ยังเป็นห่วงถึงแม้เราเป็นห่วงอยู่นะครับในเรื่องของเนี่ยพอเขาโดนบีบมากๆเนี่ยจะมีการใช้อาวุธนิวเคลียร์หรือเปล่าถ้ามีการใช้อาวุธนิวเคลียร์เนี่ยมัน ลืมเรื่องบิตคอยน์ไปเลยเพื่อนๆนะครับมันมีอะไรหลายอย่างในชีวิตที่เราจะต้องมานั่งกุมขมับทีหลังนะครับยังไงก็ช่วยกันภาวนานะครับส่งใจไปให้คนในทั้งรัสเซียแล้วก็ยูเครนนะครับคนตาดำๆที่ ไม่ได้ต้องการในสิ่งที่มันเกิดขึ้นเลยนะเพื่อนๆวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับนี่คือตัวเลขผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิตรายวันเช่นเคยนะครับการ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุนขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีขอให้ทุกคนปลอดภัย ดูต่อไปครับผม